สวัสดีครับในเดียนเดียนมากับช่องพ่อบ้าน YouTube นะครับ วันนี้ทำอะไรกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมารื้อเปลี่ยนกันสาด กันสาด CRV G4 นะครับ ของเดิม เสื่อมสภาพนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นรุ่นที่มันมีมีกิฟต์นะครับ เห็นไหมครับ มีกิฟต์ติดมาด้วยนะครับ วิธีเนี่ยเราก็เริ่มจากการถอดกิฟต์ก่อนนะครับ ถอดกิฟต์แล้วก็ถอดตัว ตัวตัวตัวขาที่เป็นโลหะตัวนี้นะครับ เห็นเนาะครับ ที่เหลือก็คือ อดึงกันสาดออกแล้วก็คลีนแล้วก็เอาชิ้นใหม่ติดเข้าไปประมาณนั้นนะครับ วิธีง่ายๆคือกิฟต์เนี่ยธรรมดาแล้วเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะจะมีตัวตัวที่เก็บตัวนี้นะครับ กลมๆอันนี้มันจะประกอบด้วยสี่ส่วนก็คืออันที่หนึ่งก็คือชิ้นกลมๆอันนี้นะครับเดี๋ยววิธีง่ายๆก็คือดึงเลยปึ๊บ ส่วนที่สองคือตัวเมียนะครับ ตัวเมียดึงออกมาเช่นกัน แล้วก็มาดึงตัวผู้ออกนะครับ นี่คือตัวผู้ อ่าเสร็จแล้ว คุณจะเก็บเอาไว้หรือว่าจะไม่เก็บก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราดึงทั้งหมดออกให้หมดเลยนะครับ ทุกจุดของหนึ่งชิ้นนะครับ พอดึงทั้งหมดออกหนึ่งชิ้นเสร็จปุ๊บ เราก็ดึงกันสาดออกแล้วค่อยเอาอันนี้ออกนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับผม เรารื้อกันสาดเรียบร้อยนะครับ ก็จะเหลือแต่พวกคราบกาว สาม เอ็ม นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคลีนกันนะครับผม อ่า เช่นเดิมนะครับ ผมมีตัวนี้อยู่ตัว remover sticker นะครับ ก็จะฉีดลงไปบน สาม เอ็ม เก่านะครับ แต่ว่าทีเนี้ยเห็นมีเพื่อนๆสอบถามมานิดนึงว่าของเขาเนี่ยเหมือนกับฉีดแล้วมันฉีดไปล้ำเกินพวกสีดำด้านพวกนี้ครับ แล้วก็ทำให้เป็นด่างๆนะครับ ก็คิดว่าน่าจะส่วนผสมของตัวนี้น่าจะมีส่วนผสมของพวกแอลกอฮอล์อยู่ด้วยนะครับ ไม่แต่ว่าไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เวลาฉีดยังไงก็ระวังอย่าให้ตรงอย่าให้โดนตรงพวกสีดำด้านเยอะละกันเนาะ ก็จะฉีดจากพวกบนเนี้ยนะครับ พยายาม จำกัดเขตมาละกัน อาจจะมีผ้าอะไรก็แล้วแต่คนนะครับ ลองดูนะครับผม อ่าโอเค เป็นอีกหนึ่งเทคนิคครับ ในการลอก สาม เอ็ม เนาะ ถ้าเกิดว่าเราดึงไปเลยเนี่ยมันมันขาด แล้วก็จะทำให้เราเสียเวลานะครับ ทีนี้เทคนิคเนี่ยยังไง ผมจะดึงไปปลายนี่นะครับ แล้วก็ ดึงดึงไปตามทิศทางที่ติด สาม เอ็ม เอาไว้นะครับ ดึงขึ้นมาประมาณ สี่สิบห้า หรือ สามสิบ องศานะครับ จากตัวของมันอย่างเงี้ยประมาณนี้ นะครับ ดึงขึ้นมาก่อน เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ ดึงมาตามแนว ค่อยอย่างเงี้ยครับ เอียงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า องศานะครับ ค่อยๆดึง ยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยมันจะไม่ทิ้งคราบ นะครับ ค่อยๆดึงไป เห็นไหมครับว่ามันจะออกง่าย แล้วก็จะไม่ทิ้งคราบ อันนี้ต้องใจเย็นนิดนึง ดีกว่าเราไปนั่งดึงทีละหย่อนทีละหน่อยทีละหน่อย เสียเวลามากครับในการคลีนทีหลัง ถ้าอย่างเงี้ยโอ้โหสบายเห็นไหมครับ ไม่ทิ้งคราบด้วย กับการกับการดึงทีละหน่อย อันนี้ครับ มันจะโอ้โหเสียเวลาจริงๆเนี่ยก็เนี่ยเสียเวลามากนะครับ ลองดูนะครับ โอเค เราคลีนกันเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย ใช้เวลาเยอะหน่อยในการคลีน ต่อไปก็เป็นขั้นตอนติดตั้งครับผม ครับผมสำหรับกันสาดใหม่เนาะ รุ่นที่มีตรงนี้เป็นหัว เหมือนเหมือนจะมีกิฟนะ แต่ว่ารุ่นนี้ที่ผมสั่งมาเนี่ย จะไม่มีกิฟในในณจุดอื่นเนาะ จะมีแค่ตรงหัวเนี่ยนะครับ วิธีก็คืออ่าเรายังไม่แกะพลาสติกนะครับ พลาสติกที่อยู่เคลือบอยู่เนี่ยยังไม่แกะออกเนาะ แล้วก็วิธีติดตั้งก็คือเราจะคลีนตามตามที่เอ่อได้แนะนำไปแล้วเนาะ แล้วก็คลีน คลีนเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ่อเราก็จะมาทาบปุ๊บ ทาบเนี่ยผมลองทาบดูแล้วมันโอเคแหละ แล้วทีเนี้ยวิธีการก็คือเราจะต้องเสียบอันเนี้ยเข้าไปในรูของตัวกระจกมองข้างนะครับ มันจะมีร่องอยู่แล้วล่ะ ไม่ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย ก็ก็คือเสียบไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดว่ากันสาดมันพอดีเนี่ย หัวท้ายเนี่ยมันจะต้องพอดีกันเป๊ะนะครับ ขออภัยนะ พอดีว่าใช้มือเดียวเนาะ มันจะลำบากหน่อยครับ ตรงหัวเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะชนกันเป๊ะเลย แล้วก็ถ้าเราลองประกบลงไปนะครับ มันก็จะพอดีนะครับ นี่คือด้านท้ายก็จะพอดีพอดีกับตัวแนวของมันเห็นไหมครับ มันจะพอดีเป๊ะ นี่คือกันสาดที่ตรงรุ่นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดึงออกมาก่อนเนอะ แล้วเดี๋ยวเราดึง สาม เอ็ม เป็นหางปลาเอาไว้สำหรับรูดนะครับ อ่าโอเคครับ อันนี้ผมทำหางปลาไว้แล้วเนาะนะครับ เป็นประมาณนี้เนาะ ถามว่าทำไว้เพื่ออะไร เพราะว่าเวลาเราติดไปเสร็จเมื่อเราจะติดกะระยะไปเนี่ย แล้วเราจะค่อยๆจัดระเบียบของเขาไปด้วยในตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวติดตามกัน อ่า เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับ เราติดหัวไปปุ๊บ แล้วเราก็รูดดึง ดึง สาม เอ็ม หางปลาสีแดงนี่แหละครับ ดึงไปปุ๊บ แล้วก็ติดด้านท้ายนะครับ ที่เหลือเราก็มากะระยะว่า เอ้ย มันพอดีขอบ ขอบหลังเนาะ พอดี พอดีกับตัวนี่หรือยังนะครับ แล้วก็ขอบบนนะครับ พอดีหรือยัง ตอนนี้ก็คือพอดีแล้วนะครับ แล้วเราก็มาดึงตรงนี้กันนะครับ ถ้าพอดีปุ๊บมั่นใจปุ๊บแล้วก็ค่อยๆดึง ดึงไป กะระยะไป อ่า ถ้าเกิดว่าเห็นว่ามันเกินปุ๊บแล้วก็กดลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ กะไป โอเค นี่ก็ดึงติดไปด้วยแล้วก็ดึงไปด้วยนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ส่วนของด้านหลังนะครับ แล้วก็มั่นใจแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ โอเค ก็คือกดลงมาอีกทีนึงเพื่อความมั่นใจนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เราจะไว้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ดึงเลยครับพลาสติกพลาสติกเนี่ยเขาจะติดกันกันเป็นรอยมาหรือกันแบบมือเวลาติดตั้งเนี่ยครับมันก็จะเลอะหน่อย แล้วก็จะมาลอกออก ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ มันก็จะสวยงาม นี่คือตอนที่เสร็จแล้วนะครับ ค่อยมาดึงอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ เอ๊ะ ตอนแรกผมว่าน่าจะมีพลาสติกอยู่ อ่า นี่ใช่ครับ เขากันตัวที่เป็นคลิปมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอดึง ทำมือเดียวไม่ถนัด เดี๋ยวขอดึงอีกมือก่อนแล้วกัน ชิ้นต่อมาหลังขวานะครับ ผมก็เอาขึ้นมาทาบก่อนเนาะว่า เออ มันพอดีหัวท้ายไหมนะครับ นี่ครับ ชิ้นงานเนาะ พอดีหัวท้ายไหมนะครับ โดยรวมก็พอดีเป๊ะนะครับ หัวท้ายเนาะ นี่เราต้องชนกันแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวก็เราก็มาทำหางปลากันเช่นเดิมนะครับ แกะหางปลาเรียบร้อยนะครับผม สาม เอ็ม แดงนะครับ มีกี่ชิ้นก็หัวท้ายให้หมดนะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวก็เริ่มต้นจากติดลงไปนะครับอ้ออย่าลืมนะครับ ความสะอาดสำคัญนะครับ ความสะอาดของพื้นผิวที่จะติดนะครับ แล้วก็กะไปก่อนหัวนะครับ ตรงหัว อ่า โอเคนะ แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านบน ถ้ายังไม่โอเคก็ยังก็ขยับไปก่อน แต่ว่าเดี๋ยวจัดระเบียบอีกทีนึงได้นะครับ ด้านท้ายนะครับ ถ้าเราคิดว่า เอ้ย โอเคแล้วหัวท้ายนะครับ เราก็กดลงไปเลยนะครับผม อ่า เนี่ยครับ สิ่งที่ผมแนะนำคือการ การนำหางปลาเนี่ยทำให้เรามีพื้นผิวตรงเนี้ยสัมผัสกับตัวพื้นนะครับ เห็นไหมครับว่าเราก็จะมีตรงนี้ติดไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เรายังไม่ได้ติดนะ เดี๋ยวเรารอรูด แต่ว่าเราคืออันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้เราก็ติดแล้ว เพราะว่าเราทำหางปลาไว้ตรงนี้กับตรงนี้นะครับเราถลกขึ้นมานะครับ แต่ตรงนี้คือถ้าเกิดว่าเรายังไม่มั่นใจเนี่ย เราก็สามารถจัดระเบียบได้อีกนะครับ แต่เกิดว่าเรามั่นใจเนี่ย เราก็สามารถรูดได้เลยครับ จริงๆต้องมีสองชิ้นเนาะ ก็จะอยู่ข้างใน อันนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ดีกว่า ผมรูดจากอันนี้นะครับ ก็คือมันจะมีอยู่ คือกันสาดตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ย ทาง ทางร้านเขาเอ่อมี สาม เอ็ม ให้สองแถวนะครับ เราก็ต้องดึงทั้งสองแถวนะครับ กันนะ โอเคนะครับ ถ้าเรามั่นใจแล้วก็ดึงเลยนะครับ ดึง ดึงสองแถวเนาะ นี่สองแถวนะครับ ดึง แล้วก็จัดระเบียบนิดนึงนะครับ จัดระเบียบ โอเค ดึงเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกชิ้นหนึ่ง ดึงเลย โอเค นะครับ แล้วก็ชิ้นหลังก็ดึงเลย เหลือก็โอเคละนะครับ พอโอเคเสร็จปุ๊บ เราก็ดึงชิ้นนี้ออกอีกทีนึงนะครับ เป็นการเสร็จขั้นตอน เสร็จเรียบร้อยครับผม สำหรับการเปลี่ยนกันสาด CRV G สี่ นะครับ สองข้าง นะครับ โอเคครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์หรือเพื่อนๆมีอะไรติชมหรือแนะนำหรืออะไรมาแชร์กัน ก็ เชิญได้นะครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ อ่า คลิปต่อเนื่องนะครับ สำหรับใครที่ซื้อกันสาดมาใหม่ มาติดตั้งเสร็จปุ๊บ แล้วลองเอามือลูบดูนิดนึงนะครับ อย่างเงี้ยครับ จะเห็นว่ามันจะมีแบบ ขอบๆที่ทางโรงงานคิดว่าน่าจะเวลาปั๊มเสร็จเนี่ยเขาจะตัด เอ่อ ตัดโมอะครับ ตัดโมพลาสติกอันเนี้ย ตัดให้เข้ารูป ตามกันสาดเนี่ยครับ พอดีเขาผมว่าเขาน่าจะตัดแล้วก็ไม่ไม่ถึงขอบข้างบนนะครับ วิธีแก้เนี่ย อ่า ผม เอ่อ เอา เอาวิธีตรวจเช็คก่อนละกัน ผมจะเจอว่าบาง บางจุดเนี่ยมันจะมีคม ทีเนี้ยถามว่าคมเนี่ยมันยังไง ถ้าเกิดว่าเราเอามือลูบเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่า เอ๊ะ ตรงนี้มัน มันคมๆนะ ทีเนี้ยมันก็อาจจะอันตรายต่อครอบครัวหรือว่า เอ่อ คุณพ่อคุณแม่ที่มีเด็กเล็ก เวลาเราอุ้มขึ้นรถอะไรเงี้ย หัว หรือว่าเรายื่นมือ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อาจจะอันตรายได้นะครับ อาจจะบาดหรือจะอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ safe safe โดยการผมจะใช้วิธีคัตเตอร์นะครับ แล้วก็ใช้ลูบๆนะครับ ลูบๆอย่างเงี้ยนะครับ ลูบๆเก็บๆไปนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะมี ขอบที่มันเป็นขุยๆออกมาเนาะ อย่างเงี้ยครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ก็จะลูบๆหน่อยนะครับ อาจจะให้มันชันขึ้นเนี่ยครับ สังเกตว่าตรงจุดนี้มันจะมีเยอะหน่อย ก็ ก็จะค่อยๆลูบไป เราจะลบคมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใช้ผ้า ผ้าเปียกนะครับ ผ้าเปียก มาเก็บ พวกพลาสติกที่เราตัดออกมา อันนี้ครับ ก็ ก็จะโอเคขึ้น ก็จะไม่คมเท่าไหร่ละนะครับ ก็ลองสังเกตกันดูเนาะ เพื่อลูกเพื่อหลานหรือว่าเพื่อ ครอบครัวเราเนาะ จะได้ไม่โดนบาดกันนะครับผม สวัสดีครับ